สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูน้ำตาล คุณครูจะพาไปทำกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรม ฉีกติดปะกระดาษ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ของเรามีดังนี้ หนึ่ง กระดาษสี สอง กาว สาม ใบงานนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษสีทั้งสองสีนะคะ สีเขียวสีม่วงที่คุณครูเตรียมไว้ให้นำขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะฉีกกระดาษทั้งสองสีค่ะ ให้เด็กๆฉีกได้ตามอิสระเลยนะคะ จะชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนำใบงานรูปองุ่นขึ้นมาค่ะ และหลังจากนั้นให้เด็กๆนำกาวขึ้นมานะคะ แล้วเราจะทากาวนะคะ ลงบนใบงานของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆไม่ต้องทาเยอะก็ได้นะคะ ทาไปทีละส่วนก็ได้ค่ะ เมื่อเด็กๆทาเสร็จแล้ว ก็ให้เด็กๆนำกระดาษที่ฉีกไว้นำมาติดได้เลยค่ะ เด็กๆจะติดสีอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ ให้เด็กๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทั้งใบงานเลยค่ะ ข้อดีและประโยชน์ที่ได้นะคะ หนึ่ง เพื่อให้เด็กได้ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก สอง การส่งเสริมการประสานการทำงานของตาและมือ สาม การกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ สี่ การเพิ่มสมาธิ ห้า สนุกสนานเป็นการสร้างเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจอีกด้วยค่ะ
นี่ก็จะเป็นผลงานของคุณครูน้ำตาลนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูน้ำตาลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ